สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปนะคะ ถ้าใครไม่อยากฟังต้นคลิปนะคะ สามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าจะเขียนเอาไว้ด้านล่างในการเริ่มการทำนายดวงได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็คลิปนี้นะคะจะเรียกว่าเป็น Timeless เป็นคลิปที่ special หรือพิเศษที่กิ่งฟ้าทำให้ทุกท่านนะคะ เรียกว่าเป็นหัวข้อที่หลาย ๆ ท่านนะคะ เรียกร้องกันเข้ามาเลยว่า อยากให้ทำว่าการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรจะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าเลยแยกเป็น สิบสอง คลิปนะคะ ก็คือ สิบสอง ราศีนั่นเองนะคะ ให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมเป็นแนวทางนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นคลิปที่เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นทุกท่านต้องดูอย่างมีสตินะคะ อย่านำไปงมงายนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เราเองเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เกิดสติหรือว่าอาจจะมีอะไรที่กิ่งฟ้าอาจจะต้องเตือน ก็ให้ทุกท่านดูแล้วระมัดระวังแล้วก็รับกำลังใจพลังงานดีๆกลับไปนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงถ้าใครที่อยากที่จะปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้าใน YouTube สามารถทำได้นะคะ มันจะเป็นตัวฟันเฟืองที่อยู่มุมด้านขวาของคุณถ้าภาษาไทยจะเรียกว่าปุ่มปรับความเร็วความช้า หรือภาษาอังกฤษก็จะเป็น playback speed นะคะ ถ้าใครที่โอเคกับการพูด speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็น normal speed เลย แต่ถ้าใครที่อยากจะปรับให้เร็วขึ้นก็สามารถเพิ่ม speed ได้ ถ้าปรับให้ช้าลงก็ลด speed ลงได้นะคะะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ คิดว่าวันนี้เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณหลังสงกรานต์นะคะอ่ะเรามาดูกันหรือปีใหม่ไทยเรานะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะ Capacity to love uh, determination inner knowing Four of Swords, Ten of Cups, Two of Pentacles, Happy Squirrel หรือว่าไพ่ใบพิเศษนะคะอันนี้ Eight of Cups, Page of Swords, Queen of Swords, Knight of Wands, Three of Cups, Seven of Wands Justice โอเคค่ะ อันดับแรกสิ่งที่กิ่งฟ้าเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย คือไพ่มันขึ้นว่าคุณจะสงบสงบจิตสงบใจในบางเรื่องมากขึ้น หรือว่าอาจจะเป็นแบบเหมือนการเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น แต่ช่วงนี้คุณจะมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถ้ามองอีกมุมนึงอ่ะช่วงนี้เนี่ยคือมันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เราจะต้องจัดการ มีเรื่องที่เราแบบเคร่งเครียดในบางเรื่อง หรือว่าพยายามที่จะตั้งใจทำอะไรบางอย่าง คือจริงๆกิ่งฟ้ามองว่าเป็นความเครียดในทางที่ดีเหมือนกับแบบเหมือนสมมติถ้าเรากำลังจะสอบเราก็ต้องอ่านหนังสือแบบหนักมาก อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะ หรือบางคนเนี่ยอยากประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ เราจะต้องขมักเขม้นมาก ต้องอดทน ต้องเพียรพยายาม ต้องปาดเหงื่อก่อนที่จะได้อะไรมา แต่สุดท้ายแล้วมันจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าไพ่จริงๆ ไพ่ใบพิเศษขึ้นมาขนาดนี้ คือส่วนมากแล้วแปลว่าอะไรคือฟ้าหลังฝนย่อมสดใสสำหรับตัวคุณ หรือว่าคุณอาจจะเจอข่าวดีเจอสิ่งดีๆเกิดขึ้นในหลังสงกรานต์นี้นะคะ แต่มันอาจจะมีเรื่องที่เราอาจจะต้องแบบต้องใช้ความคิดเยอะกว่าปกติ อาจจะมีความเครียดเข้ามาบ้างนะคะ พยายามผ่อนคลายด้วยละกันหลังจากเราเลิกงาน หรือว่าเรารู้สึกว่าอยากคุยกับใครที่เราไว้ใจอะค่ะ สามารถพูดคุยได้เผื่อเผื่อบางทีเราอาจจะแบบได้คำปรึกษาที่ดีได้ inspiration ได้แรงบันดาลใจได้รับกำลังใจที่ดีนะคะ หรือแม้กระทั่งดูช่องของกิ่งฟ้าก็ได้นะคะ คือไม่รู้จะโปรโมทใครนอกจากตัวเราเอง แกล้งเล่นนะคะ แกล้งเล่นนะคะอ่ะก็คือแบบประหนึ่งว่าเราเองควรเสพสื่อที่เป็นพลังงานดีๆอะค่ะ กิ่งฟ้าพยายามอยากให้คุณเองอะอย่าไปแบบ คือบางทีบางครั้งเนี่ยเสพสื่อได้แต่เสพในในทางที่ดีแล้วก็พยายามละจากสื่อออนไลน์บ้างคือ social detox บ้างมันจะช่วยเหลือคุณให้คุณจิตใจแบบมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ พลังงานขึ้นว่าช่วงนี้ให้เรามาระวังเรื่องคำพูดคำเจรจานิดนึง ถึงแม้ว่าพลังงานของคุณนะในเรื่องคำพูดคำเจรจาของคุณนะคะมันจะสามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองให้กับหลายๆท่านได้นะคะแต่ในเวลาเดียวกันช่วงนี้คือคิดก่อนพูดเยอะๆนิดนึง หรือว่าจะพิมพ์แชทคุยโพสต์หรือจะส่งงานจะส่งอะไรออกไปเนี่ยคิดให้มันดีๆคิดให้มันเยอะๆไม่ได้บอกให้คิดมากนะแต่คิดให้มันเยอะๆนิดนึงเพื่อที่จะเกิดความผิดพลาดน้อยที่สุด ในเรื่องเอกสารสัญญาอะไรต่างๆอะค่ะคือดูให้มันรอบคอบนิดนึงมันจะได้ไม่มีปัญหาตามมาบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องไปเซ็นค้ำประกันให้ใครจะต้องแบบไปดูอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการเงินผลประโยชน์ต่างๆให้กับตัวเราเองหรือผู้อื่นหรือเราต้องไปแบบทำให้กับผู้อื่นอย่างเงี้ยคือดูให้มันดีๆหน่อยละกันโดยเฉพาะที่ใครอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องบัญชีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวก เงินมันไม่เข้าใครออกใครฉะนั้นเรามาระวังตัวเราให้ดีป้องกันตัวเราที่กิ่งฟ้าพูดคือให้ตัวเราเองอะค่ะไม่เจอกับปัญหานั่นเองนะคะคืออ่าเราสิ่งเหล่านี้เราต้องอยู่เหนือดวงอย่าไปตามดวงนะคะแล้วก็รวมถึงจริงๆอะช่วงนี้คุณจะคนค่อนข้างมีความสามารถคือเก่งอะหรือว่าอาจจะแปลว่ามีคนชื่นชมชื่นชอบในศักยภาพของเรามากยิ่งขึ้นหรือว่าทำอะไรค่อนข้างที่จะมีคนมอบหมายงานที่สำคัญให้กับเรานะคะ แต่ในเวลาเดียวกันนะคะคือ ด้วยความที่เราเองรู้สึกว่ามีความ perfectionist อะค่ะต้องทำให้มันดีออกมาให้มันดีที่สุดเลิศที่สุดอะมันเลยทำให้เราเองอาจจะแบบอย่างที่กิ่งฟ้าพูดไปคำเดิมคือเครียดได้ง่ายนะคะพยายามปล่อยวางบางเรื่องที่มันไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเครียดได้แต่ไม่ใช่ว่าเครียดตลอดเวลาทั้งวันนะคะเป็นกำลังใจให้คุณมากๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นถ้าใครกำลังเรียนกำลังจะสอบนะคะช่วงนี้คือเป็นช่วงของเวลาดีในการที่จะตั้งใจขมักเขม้นในการอ่านสอบต่างๆแล้วคุณจะได้ดีนะคะบางท่านอาจจะมีการเดินออกจากอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีบางท่านอาจจะมีการทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างช่วงนี้ปรับจับปลาสองมือค่ะเหมือนแบบทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างบางท่านอาจจะมีการละทิ้งละวางอะไรบางอย่างคือจะบอกว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้จะเจออย่างที่กิ่งฟ้าพูดนะคะบางท่านอาจจะบอกว่าต้องออกจากงานเราไปทำอย่างอื่นหรือมันแปลว่ามีการทำให้แบบเหมือนมีการเหมือนมีอะไรบางอย่างมันสงบนิ่งลงอะค่ะอ่ะแล้วเหมือนกับว่าเราจะต้องเตรียมไฟต่อในแบบในศึกถัดไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เปรียบเลยเนาะฉะนั้นเราบอกว่าบางคนอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ที่อีกแง่หนึ่งคือคุณอาจจะมีการพักผ่อนหรือว่าอาจจะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นช่วงเวลาดีนะคะอ่าแต่ถ้าบางคนบอกว่าเออโดนพักงานค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยอ่ะไม่เป็นไรคือต้องบอกแบบนี้ถ้าเราผิดก็ต้องว่าตามผิดแต่ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันมันไร้เหตุผลอะไรเงี้ยคือจะบอกว่าคุณจะหางานใหม่จะเดินหน้าต่อไปหางานอื่นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆสามารถทำได้นะคะอันนี้คือคือพลังงานมันเลยขึ้นว่าการเดินไปข้างหน้าการก้าวกระโดดการเติบโตไปข้างหน้าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่กิ่งฟ้าพูดคำเดิมย้อนไปกับเรื่องคำพูดช่วงนี้เรามาระวังคนที่อายุน้อยกว่าเราหรืออายุงานน้อยกว่าเรานิดนึงด้วยละกันหรือว่าคนที่เป็นผู้หญิง ที่อายุมากกว่าเราคือมันจะเป็นเหมือนแบบสุดโต่งนิดนึงเนาะ ถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่าเรามาระวังผู้หญิงที่อายุมากกว่าเราในช่วงนี้คือหรืออายุงานเขามากกว่าเรานะคะบางทีอาจจะคุยยากหรือแบบเราต้องคิดก่อนพูดเยอะๆนะคะหรือว่าต้องใช้คำพูดในการหว่านล้อมพูดจาอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเพื่อให้มันแบบเกิดปัญหาน้อยที่สุดนะคะแต่กิ่งฟ้าบอกเสมอใครทำยังไงได้อย่างนั้นคุณจะได้รับความยุติธรรมถ้าสมมติว่าอะไรก็ตามแต่ที่เรากำลังเผชิญหรือว่ากำลังแบบเจอนะแบบเผชิญหน้ากับปัญหาอะไรอยู่อะถ้าเราไม่ผิดอะค่ะกิ่งฟ้าบอกเลยเราจะได้รับความยุติธรรมแต่ถ้าผิดก็เป็นตามนั้นนะคะเราก็ต้องปรับปรุงตัวเราเองเท่านั้นเองหรือว่าเรามาระวังคนที่อายุงานน้อยกว่าเราไปเลยหรือว่าเขาคนนั้นเนี่ยคืออาจจะอายุน้อยกว่าเราในช่วงนี้นะคะ บางทีบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นได้ว่าเป็นเป็นที่ตัวเราก็ได้ที่ไพ่ขึ้นมาอาจจะขึ้นเตือนว่าให้เรามาระวังในเรื่องอารมณ์ของเราบางทีเราอาจจะเอาแต่ใจกับคนใกล้ตัวคนใกล้ชิด แต่ความเอาแต่ใจเนี่ยคือต้องเอาแต่ใจให้ถูกคนแต่ไม่ใช่ว่าเอาแต่ใจตลอดเวลามันจะทำให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยคือมันลดเสน่ห์ในตัวเราเองลงได้ ประมาณนั้นนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณต้องดูหลักความเป็นจริงด้วยและเหตุผลนะคะคือกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครใครทำยังไงก็อย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือได้แบบนั้นแต่จะบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยราศีกุมคุณอาจจะพบเจอข่าวดีหรือว่าคุณเองอาจจะไปร่วมงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยง หรืองานมงคลหรือเราเองอาจจะมีงานบุญงานมงคลเราไปร่วมงานเป็นได้หมดเลยช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีในการที่จะเเหมือนแบบไปร่วมงานหรือว่ามีงานมงคลเองเป็นได้หมดเลยดีทั้งหมดเลยนะคะในเรื่องของการแข่งขันบางคนอาจจะบอกว่าแข่งในเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าในเรื่องของการเรียนการสอบเรื่องการแข่งขันเนี่ยจะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราเพียรพยายามตั้งใจคุณมีโอกาสที่จะได้สิทธินั้นที่จะได้รับชัยชนะอยู่ในกำมือนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเออเราแบบว่าขี้เกียจไม่ค่อยได้เอ่อทำลงมือทำเท่าไหร่มันก็จะเป็นไปตามนั้นแต่คือเปอร์เซ็นต์น่ะคือมันจะได้รับชัยชนะมากกว่านะคะถ้าเราลงมือทำแต่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกมันคือแล้วแต่โชคชะตาด้วยหนึ่งส่วนแล้วแต่จังหวะชีวิตด้วยหนึ่งส่วนด้วยนะคะจะบอกว่าเก่งเก่งอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเก่งด้วยส่วนหลักๆเลยแต่ต้องเฮงด้วยแล้วต้องอยู่จังหวะชีวิตด้วยแต่กิ่งฟ้าบอกเสมออะไรที่มันเป็นของเรามันก็จะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่มันจะมีเหตุออกไปจากชีวิตของเราในช่วงระยะเวลาหลังจากสงกรานต์ในช่วงนี้นะคะไพ่ขึ้นการอโหสิกรรมถ้าเรากำลังโกรธกำลังเกลียดใครอยู่ต้องให้อภัยอันนี้คือกิ่งฟ้าไม่ได้บอกว่ามองโลกสวยหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะแต่กิ่งฟ้าพูดบนหลักความเป็นจริงว่าถ้าเราโกรธแค้นใครเราเกลียดแค้นใครเนี่ยมันทำให้พลังงานดีๆอ่ะมันหม่นหมองลงไปหมดเลยในช่วงแบบแบบหลังสงกรานต์คุณอาจจะเจออะไรดีๆมากๆเจอข่าวดีตามที่กิ่งฟ้าบอกในพลังงานไพ่แต่เสร็จแล้วเราแบบโกรธแค้นเกลียดมากถึงแม้ว่าเขาจะผิดจริงๆแต่กิ่งฟ้าจะบอกว่า วันใดวันหนึ่งอะค่ะถ้าเราอโหสิกรรมเราให้อภัยได้เรามีความสุขใจเราเบาก่อนแล้วกิ่งฟ้าบอกเสมอนะถ้าเราอโหสิกรรมด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆคนที่เขาทำไม่ดีกับเราจะได้รับกรรมไวกว่าปกติแต่ไม่ใช่ว่าหุยเราอยากได้เขาได้รับกรรมไวเรารีบอโหสิกรรมแต่ใจเราลึกๆอะ ฟ้าดินเขารู้หมดนะคะ <laughs> เราอโหสิกรรมจริงไม่จริงจากใจลึกๆถ้าเราบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจในการอโหสิกรรมจริงๆบอกเลยว่าใครทำแบบไหนได้แบบนั้นกลับไปทวีคูณบอกไว้เลยนะคะฉะนั้นการอโหสิกรรมในบางเรื่องหรือว่าการปล่อยวางมันอาจจะพูดง่ายทำยากแต่ถ้าเราไม่เริ่มในการปล่อยวางเลยมันยากยิ่งกว่าต้องปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่หรือบางทีบางท่านอาจจะแปลว่าเหมือนกับไพ่ใบนี้เป็นเหมือนไพ่กับ Eight of Cups อะเหมือนการเดินออกจากอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่หรือบอกว่าออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ออกจากสิ่งที่แบบสถานที่ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่สำหรับเราแล้วเราอยากไปเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งโอ้แล้วไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นไพ่พิฆเนศเป็นในสำรับนี้จะเป็นไพ่ใบเดียวที่เป็นไพ่พิฆเนศขึ้นมาเลยนะคะคือความโชคดีเนี่ยความโชคดีเป็นไพ่พิฆเนศขึ้นมา คือช่วงนี้คุณอาจจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆหรือว่าอยู่ดีก็อาจจะมีคนมีคนชวนคุณไปทำงานหรือว่าชวนคุณไปทำอะไรที่มันเป็นแบบเหมือนสร้างเงินสร้างทองสร้างเม็ดเงินให้กับคุณได้นะคะบางท่านถ้ามีอะไรที่มันทำอะไรมากกว่าหนึ่งช่องทางยิ่งดีนะคะไม่ควรหาเงินทางเดียวอะค่ะถ้าเป็นไปได้นะคะหาเงินอีกทางหรือหาอะไรที่มันรองรับอีกทางด้วยจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณอย่างที่กิ่งฟ้าพุ่งพูดพุ่งพุ่งพูดไปเมื่อกี้ในเรื่องของคำว่าคำพูดคำเจรจา ถ้าไม่อยากมีปัญหากับใครเรามาระวังนิดนึงในช่วงนี้นะคะเขาขึ้นเตือนมาหลายรอบกิ่งฟ้าเลยต้องพูดไม่ได้พูดซ้ำนะมันขึ้นเตือนขึ้นมาไพ่พี่ไพ่ขึ้นมาก็เลยต้องพูดแล้วช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นหรือบางท่านอาจจะบอกว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าเฮ้ยต้องสร้างผลงานหรือว่าจะต้องสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ให้มากขึ้นให้มีคนรู้จักคือมันเป็นช่วงเวลาของการดีที่จะกอบโกยอะไรบางอย่างนะคะเป็นช่วงเวลาสำคัญมากๆหรือบางท่านอาจจะบอกว่าเออช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีโอกาสได้แบบได้รับรางวัลรับปริญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะคะอ่ะเป็นเป็นเหมือนมันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรสำคัญเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ถ้าใครกำลังคิดจะมีบุตรมีลูกสามารถมีได้หรือไปปรึกษาแพทย์สามารถมีได้หรือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นการกำเนิดหมายถึงว่าการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆจบจากสิ่งเดิมเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมหรือว่ามีการทำอะไรที่มันเพิ่มพูนกว่าเดิมมากในช่วงนี้กิ่งฟ้าถึงบอกว่าคุณอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วมันดีนะคะแต่พยายามควบคุมสติและเรื่องอารมณ์ของคุณให้มากขึ้นเนี่ยไพ่จริงๆไพ่ไม่ได้ขึ้นเตือนตั้งแต่ต้นหมั่นนั่งสมาธิหน่อยนะคะ meditation นะคะนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละห้านาทีเป็นต้นไปถ้าสวดมนต์ได้ยิ่งดีนะคะมันจะดีสำหรับตัวคุณแล้วก็ช่วงนี้นะคะถ้าใครเนี่ย ถ้ามองอีกมุมนึงบางคนอาจจะบอกว่าได้สรรพสัตว์เลี้ยงมาก็ได้ได้แบบลูกหมาลูกแมวอะไรอย่างเงี้ยลูกนกอ่าหรือบางคนอาจจะไปเลี้ยงแบบ กระรอกดอเมาส์อะไรก็ว่ากันไปคือสามารถที่จะมีแบบในในเชิงแบบนั้นเป็นลูกก็คือแบบสรรพสัตว์ก็ได้นะคะเป็นได้หมดเลยนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะบอกว่ากำลังที่จะได้หลานแล้วค่ะหลานที่เป็นคนนะคะหรือว่าเราเองอาจจะมีบุตรมีลูกเองนะคะทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอย่างปลอดภัยอะค่ะไพ่ขึ้นปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกอะไรประมาณนี้นะคะช่วงนี้เรามาระวังแค่เรื่องสุขภาพของคุณนิดนึงในเรื่องของการอาการที่เหมือนแบบอาจจะนอนไม่เพียงพอหรือว่าไข้หวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลหรืออากาศอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าพวกฝุ่น พี เอ็ม พวกภูมิแพ้ต่างๆพอไพ่ขึ้นหนาวๆร้อนๆช่วงนี้เรามาระวังนิดนึงในเรื่องสุขภาพของคุณนิดนึงนะคะ แล้วก็อุไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นแก้อาถรรพ์อะไรที่มันไม่ดีมันออกไปจริงๆเหมือนกันที่แบบคุณกำลังเดินออกจากสิ่งที่มันไม่ดีหรือใครกำลังออกรถเนี่ยช่วงนี้เป็นการออกรถดีมากๆคือถ้าใครคิดจะมีรถใหม่นะคะสามารถที่จะออกรถได้แล้วเหมือนให้แบบพระเจิมให้ก็ได้แล้วแต่เรานะคะหรือให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่มีพระคุณนั่งรถก็ได้เป็นการเจิมรถอีกทางหนึ่งนะคะช่วงนี้เขาขึ้นเตือนในเรื่องการใช้เงินของคุณคือคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินมันเหมือนอาจจะแปลว่าหมุนเงินคล่องหรือว่ามีเงินเข้ามาแต่คุณใช้เงินเก่งมากช่วงนี้ในหลังสงกรานต์คืออาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าต้องกลับมาเก็บเงินอีกรอบนึงกลับมามีสติในการใช้ตังค์อีกรอบนึงบางคนอาจจะบอกว่าใช้เงินไปกับการท่องเที่ยวหรือว่าการเที่ยวกินใช้สอยต่างๆมันก็เป็นเป็นอะไรที่แบบเป็นความสุขของเราไม่ว่ากันแต่ช่วงนี้ไพ่ขึ้นว่าตนีทีเหนียวแปลว่างกบ้างก็ดีหรือว่าพยายามประหยัดเงินหรือใช้เงินอย่างมีสติบ้างก็ดีนะคะช่วงนี้เนี่ยอย่าไปรับของอะไรมาสุ่มสี่สุ่มห้าคือกิ่งฟ้าอาจจะเคยพูดในบางคลิปที่บางคนอาจจะฟังพอดีแล้วเจอตอนนั้นที่กิ่งฟ้าพูดไปดีอย่างกิ่งฟ้าเวลากิ่งฟ้าได้ของกินมาจากใครก็ตามแต่มานะคะที่ถ้าถ้าไม่ใช่คนที่เราไว้ใจอะกิ่งฟ้าจะแบบอันนี้มันมันเป็นสิทธิ์ของเรานะเราสบายใจแบบนั้นจะเอาของตรงนั้นน่ะลอดวางขาเราแล้วก็ค่อยว่ากันหรือบางทีอาจจะไม่ได้ทานอะไรเงี้ยคืออันนี้ก็คือพูดตรงๆเพราะว่ากิ่งฟ้าต้องเรามาระวังตัวหลายๆคนก็ทำแบบกิ่งฟ้าก็มีเยอะมากนะคะมันเป็นเครื่องความสบายใจของเรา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 ไม่รู้ได้อะอะไรที่เราได้มานะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยอยากจะไปเช่าของมงคลอ่ะเป็นสิทธิ์ของคุณแต่ขอให้คุณไปเช่าในสถานที่ที่ไว้ใจได้นะคะอย่าเช่าอะไรที่มันแบบ แต่บางคนมันแล้วแต่คนนะบางคนอาจจะชอบก็ได้ก็คืออย่าไปเช่าอะไรที่แบบ dark dark อะคุณเข้าใจไหมอ่าของอาถรรพ์ของดำอะไรเงี้ยอันนี้คือขอไม่ให้ดูหน้าไพ่แต่ไพ่อะเขาขึ้นเตือนแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอแบบนี้นะคะอย่าไปรับของสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าใครเขาให้ของอะไรแบบเป็นของมงคลมา ถ้าสมมติเป็นใครก็ไม่รู้ให้เรามาอย่าไปรับนะคะหรือรับมาแล้วเราไม่สบายใจก็เอาไปเอาไปแบบ คือจะบอกว่ามันแล้วแต่พิธีของแต่ละคนนะบางคนเอาไปฝังดินบางคนเอาไปลอยบางคนเอาไปฝากไว้ที่วัดแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องทำโดยที่ไม่ให้คุณผู้อื่นเดือดร้อนบางคนไปแบบลอยน้ำเดี๋ยวลอยน้ำเป็นก็เป็นขยะได้อะไรเงี้ยไปฝากไว้ที่วัดบางทีมันก็จะเป็นแบบของแบบ ขยะตามวัดต่างๆคือต้องทำโดยที่เราไม่แบบให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะหรือทางที่ดีอย่างที่กิ่งฟ้าบอกคือบางสิ่งบางอย่างอ่ะอย่าไปรับอะไรมาแบบที่เราไม่ได้ไว้ใจหรือว่าอยู่ดีค่อยมาอ่ะมันก็เป็นเรื่องดีแบบอยู่ดีได้ของขวัญมาแต่ดูดีๆนิดนึงว่าเป็นสิ่งที่ อะไรอย่าไปกินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรเงี้ยนะคะอืมประมาณนี้แล้วก็อะไรที่ใครที่คิดไม่ดีศัตรูแพ้พ่ายเนี่ยแม่ไพ่ขึ้นดีคือถ้าจะบอกว่าใครใครที่แบบว่าทำไม่ดีกับเราก็ได้ตามนั้นแต่ถ้าเราทำไม่ดีกับใครก็ได้ตามนั้นนะแต่ไพ่อะจริงๆไพ่ขึ้น justice เป็นใบสรุปในไพ่ทาโรต์ขึ้นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วก็คือคุณจะได้รับความยุติธรรมนั่นเองอ่ะแล้วอย่างที่กิ่งฟ้าเพิ่งพูดไปเลยร่วมงานงานสิริมงคลคุณอาจจะมีงานสิริมงคลถ้าใครจะคิดแต่งงานมั่นหมายในช่วงนี้เป็นเวลาดีถ้าช่วงนี้ใครจะกลับไปหาครอบครัวก็เป็นช่วงเวลาดีถ้าใครคิดจะ สร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งอ่าก็เป็นช่วงเวลาดีด้วยเช่นเดียวกันถามว่าในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่อาจจะไม่ได้ขึ้นมาชัดเจนนะคะแต่ไพ่ขึ้นว่า ถ้าสมมติดวงชะตาของเราต้องเจอใครสักคนหนึ่งไพ่ขึ้นสวรรค์สรรสร้างมันก็จะดึงดูดให้เราเจอใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนในช่วงนี้แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้พร้อมที่จะมีใครหรือเราไม่ได้ไปเจอใครใหม่ๆก็อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณยากเพราะว่าจริงๆไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่เดิมๆเก่าๆมันจะเป็นคนใหม่ๆเข้ามาเลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำอาจจะมีคนรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นแล้วอย่างที่กิ่งฟ้าพูดจริงๆนะมันเป็นงานมงคลงานสิริมงคลเนี่ยจริงๆบางคนน่ะอาจจะไปร่วมงานแต่งหรือเราอาจจะมีงานแต่งเองก็เป็นได้นะคะแล้วไพ่ขึ้นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะใครไปเช่าบูชาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไว้ใจได้ก็โอเคดีนะคะเหมือนแบบบางคนเอาพระเข้าบ้านหรือขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยดีทั้งหมดในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีบางคนอาจจะเป็นการทำบุญบ้านทำบุญบริษัทเป็นได้หมดเลยนะคะเป็นช่วงเวลาดีจะทำบุญก็รีบทำสร้างบุญกุศลก็รีบทำได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบสรุปสามใบกันดีกว่านะคะว่าไพ่ต้องการที่จะบอกอะไรไพ่ขึ้นเศรษฐีนวโกฏโอไพ่ขึ้นดีนะคะหมั่นสร้างเงินสร้างทองช่วงนี้เนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเราเองอยากที่จะมีเงินอีกหลักอีกช่องทางหนึ่งอะค่ะคือลงมือทำได้เลยมันทำได้เพราะว่าจริงๆบางคนเนี่ยอาจจะแบบอาชีพเสริมของคุณอาจจะได้มากกว่าอาชีพหลักก็เป็นได้นะคะ ไพ่ขึ้นคำว่าพระสรัสวดีนะคะ โอเค แล้วไพ่ก็ขึ้นพระเสาร์โอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่สามใบสรุปนี้คือต้องการที่จะพูดอะไรไพ่นะคะต้องการที่จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาเมื่อกี้เป็นคำว่าโชคดีนะคะคือช่วงนี้คุณอาจจะได้อะไรมาฟลุกๆจริงๆแล้วไพ่ขึ้นแบบคุณสังเกตอะไรตรงนี้ไหมอันนี้ขอไม่พูดเยอะละกันเพราะว่ากิ่งฟ้าไม่ได้มาแนวพวกแบบอะไรที่แบบโชคลาภหวยอะไรเงี้ยไม่ได้มาด้านนั้นนะแต่อยากจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะแบบอยู่ดีก็มีคนเอาของขวัญแต่หรือว่าอาจจะคุณอาจจะได้งานดีๆมาอยู่ดีได้อะไรมาฟลุกๆคือแบบมีคนมอบอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งดีๆให้กับคุณก็เป็นได้แต่กิ่งฟ้าก็พูดอีกมุมนึงว่าก็ต้องดูดีๆด้วยในของสิ่งนั้นที่เราได้มาคืออะไรแต่มันอาจจะเป็นสถานการณ์ดีๆที่แบบเฮ้ยเราเจอแบบเขามอบงานให้กับเราเขาแบบปากต่อปากหรือว่าสินค้าของเราได้รับมีคนอ่าแบบอินฟลูเอนเซอร์มารีวิวให้เราโดยไม่ได้คิดค่าจ้างอะไรอันนี้คือสมมุติให้เห็นภาพเฮ้ยอยู่ดีของเราก็แบบเกิด mass ขึ้นมาไวรัลขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือว่ามีคนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้นกิ่งฟ้าถึงบอกว่าอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นก็เป็นได้นะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่ามีการไปไหว้พระสวดมนต์เป็นได้หมดเลยนะคะแล้วช่วงนี้เหมือนเป็นการบริจาคหรือการถ้าสมมติคุณจะทำอะไรถ้าจะทำบุญนะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคและคุณหมั่นนั่งสมาธิเป็นประจำจะยิ่งดีการบริจาคได้ทุกรูปแบบเลยอาจจะเป็นของมือสองอย่างเช่นเสื้อผ้าที่แบบกิ่งฟ้าทำประจำเลยเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้าแบบว่าขอโทษนะคะคือแบบเปลี่ยนบ่อยมากๆเป็นคนที่แบบใส่ใส่ซ้ำไม่กี่ตัวนะคะนอกนั้นคือแบบเราใส่แล้วก็ให้ผู้อื่นเลยอย่างเงี้ยนะคะสภาพยังดีสภาพนางฟ้ามากไม่คิดเงินให้เลยอะไรเงี้ยมีเยอะแยะคือกิ่งฟ้าจะให้คนนู้นคนนี้บ่อยๆคนใกล้ตัวนะคะอ่าแล้วก็ อาจจะเป็นการบริจาคพวกแบบเอ่อจริงๆถ้าสมมติใครจะซื้อแบบพวกอุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์เครื่องเขียนให้กับเด็กหรือซื้อหนังสือให้กับเด็กก็ได้นะคะช่วงนี้ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษาจะยิ่งดีนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าช่วงนี้ถ้าใครทำอาชีพที่แบบต้อง entertain ผู้อื่นหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องแบบคำพูดคำเจรจาเสียงร้องร้องเพลงนะคะหรือว่าเนี่ยแม้การเรียนการสอบช่วงนี้ดีมากๆนะคะแล้วก็อะไรที่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางช่วงนี้ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันอ่าบางท่านเนี่ยถ้าสมมุติว่าตัวคุณเองอยากไปสวดมนต์ไหว้พระที่วัดหรือว่าไปนั่งปฏิบัติธรรมช่วงนี้ทำได้เลยเป็นช่วงเวลาดีเพราะว่าจริงๆไพ่อย่างที่กิ่งฟ้าบอกถ้าการนั่งสมาธิคือการปฏิบัติธรรมไปเช้าเย็นกลับหรือว่าไปมากกว่าหนึ่งวันไปสามวันเจ็ดวันเป็นแล้วแต่คุณได้หมดเลยดีทั้งหมดเพราะว่าเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นเป็นลักษณะของการแบบทำอะไรที่เป็นมงคลในชีวิตของคุณแล้วไพ่ขึ้นพระเสาร์จะบอกว่าแปลกมากแปลกมากๆคุณสังเกตอะไรไหมใบที่เป็นใบทาโรต์ที่กิ่งฟ้าเพิ่งบอกคุณว่ามันมีคำว่า justice ขึ้นมาใช่ไหมอ่ะอันนี้ก็คือเป็นพระเสาร์เนี่ยจะขึ้นเป็นลักษณะของตาชั่งที่ตั้งตรงเป็นความยุติธรรมถ้าใครที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องการขึ้นลงขึ้นศาลอยู่ในช่วงนี้คุณจะได้รับความยุติธรรมถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่บางคนอาจจะบอกไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลเลยค่ะอาจารย์มันอาจจะแปลว่าความยุติธรรมในชีวิตหรือว่าในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณคุณทำยังไงได้แบบนั้นคุณขยันก็ได้แบบนั้นคุณทำไม่ดีคุณก็ได้แบบนั้นความยุติธรรมจะเป็นของคุณทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึงใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเกษตรกรรมเพื่อสวนไร่นาช่วงนี้ดีหรืออสังหาริมทรัพย์ของเก่าหรือว่าอาจจะเป็นของที่มาจากต่างประเทศหรือสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้คือเลิศมากๆหรือว่าใครที่อาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวกับพวกผดุงความยุติธรรมต่างๆทำงานในแบบเป็นนักกฎหมายทำงานในศาลหรือว่าเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่เป็นต้นและอื่นๆนะคะกิ่งฟ้าอาจจะพูดไม่หมดนะคะช่วงนี้จะค่อนข้างดีเอาเป็นว่าอะไรที่สุจริตอะดีทั้งหมดนะคะแต่จะบอกว่า ถ้าคุณจะกลัวจะบอกเลยว่าถ้าเราทำผิดอะไรควรกลัวเอาไว้และควรปรับปรุงตัวเองไม่สายเกินแก้แต่ถ้าเรายังทำผิดซ้ำซากอันนี้คือมันเหมือนกับว่า มันก็ มันมันก็จะทำให้ตัวเราเองค่ะมันมันดวงมันดาวลงเรื่อยๆนะคะกิ่งฟ้าเลยบอกว่า แก้ไขในตอนเวลาที่ยังแก้ไขได้อย่าแก้ในตอนที่มันสายเกินแก้ จะบอกบางคนบอกว่าไม่มีทางหรอกสายไม่มีอะไรที่สายเกินแก้หรอกมันมีการสายเกินแก้ก็มีเยอะนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยสมมตินะถ้าเราบอกว่าเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่มีพระคุณไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่คือยกยกตัวอย่างเฉยนะเออแล้วแล้วเราพยายามแก้ไขตรงนั้นอ่ะให้กลับมาคุยดีขึ้นพยายามปรับอารมณ์ถึงแม้บางทีอาจจะเขาอาจจะไม่แบบทำผิดก็ได้เลยก็ตามแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้ผิดก็ได้เนาะอันนี้คือยกตัวอย่าง เราเองอะค่ะคือกิ่งฟ้าก็เลยอยากให้ตัวคุณเองอะค่ะเหมือนพยายามปรับปรุงแก้ไขตรงจุดนั้นอ่ะกลับมาแบบพูดดีขึ้นแบบปรับสติมีสติมากขึ้นอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยเพราะว่าไพ่จริงๆมันเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องเตือนสติตัวเราเองบ้างในสิ่งที่เราทำผิดทำถูกทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมโอเคฉะนั้นเลยบอกว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเพราะจริงๆพลังงานไพ่ขึ้นดีแต่มันจะมีคำเตือนอยู่เรื่อยๆเลยเนาะในพลังงานของชาวราศีกุมเอาเป็นว่าก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จแล้วก็เจอสิ่งดีๆรับปีใหม่ไทยรับสงกรานต์อ่าเลยนะคะแล้วก็ขอให้คุณเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตด้วยนะคะอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนหรือว่าทำได้เป็นการทำบุญได้จงทำนะก็มันจะเสริมบุญตัวคุณเองใครทำใครได้เท่านั้นเองนะคะก็ขออนุญาตจบคำทำนายเพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือไม่ให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage และ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ